อุบาลีพุทธคุณร้อยบท วรรคที่สี่ ทีนี้ก็มาถึงพระพุทธคุณบทที่สามสิบห้า มีพระบาลีว่าเขมงฺกโร ผู้กระทำซึ่งความเกษมแก่ปวงสัตว์ พวกเราที่เคยได้ยินได้ฟังมาแล้ว ในเรื่องของพระพุทธองค์ก็จะ ทาย ได้ด้วยตนเองว่าพระพุทธคุณข้อนี้ จะต้องสงเคราะห์ลงในพระเมตตาคุณ ในฐานหน้าที่พระองค์ทรงพยายามกระทำความเกษม แก่ปวงสัตว์ แต่ถึงอย่างไรก็ดี ก็หนีไม่พ้นไปจากปัญญาคุณ เพราะว่าการที่จะทำความเกษมแก่ปวงสัตว์คือสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงนั้น ย่อมอาศัยสิ่งที่เรียกว่า ปัญญาเสมอไป คำว่าเกษมเป็นภาษาไทย ยืมมาจากคำสันสกฤตซึ่งออกชื่อว่าเกษมคล้ายๆกัน สำหรับภาษาบาลีนั่นเป็นเพียงเขมหรือเขมะ เกษมแปลว่า อะไรก็ยาก แปลว่าเกษม ดีกว่าหรือถูกอยู่แล้ว แต่ถ้าใครไม่รู้ว่าเกษมนั้นเป็นอย่างไร ก็ให้รู้ว่าความหมายของคำคำนี้คือปลอดภัยปลอดอันตราย ไม่มีอะไรรบกวน ก็เราอยู่ได้ อย่างมีความสุขสวัสดี ไม่ใช่หมายถึงว่าได้อะไรมากหรืออยู่ในท่ามกลางกามารมณ์อันฟุ่มเฟือย เหมือนที่คนเขาหวังหวังกันอย่างนั้นก็ไม่ใช่เกษม ไอ้กามารมณ์นั่นแหละมันจะทำความไม่เกษมให้เสียอีก มันเกษมนี่จะต้องปลอด หรือว่างหรือเว้นจาก สิ่งรบกวนโดยประการทั้งปวง ทางร่างกาย ก็เกษม คือร่างกายของเราสบายดี ไม่ต้องเสียแขนเสียขาไม่ต้อง ยุ่งยากลำบากทางกายอย่างนี้เรียกว่าร่างกายมันเกษม นี่ชีวิต มันเกษม ก็คือไม่ต้องเสียชีวิต ไม่มีอะไรมากระทบกระทั่งให้เกิดความหม่นหมองแก่ชีวิต คือความยากลำบากแก่ชีวิต ก็เรียกว่าเกษมแก่ชีวิต นี่เกษมในทางวิญญาณคือทางจิต หรือทางสติปัญญา เมื่อจิตเกษมก็จิตไม่ถูกกิเลสหรือนิวรณ์รบกวนมันเป็นจิตเกษม ถ้าสติปัญญาเกษมก็คือเป็นสัมมาทิฏฐิ ไม่มีอวิชชาเบียดเบียน เรียกว่าสติปัญญามันเกษม เพราะว่าเกษมควรจะให้ความหมายกันทั้งทางร่างกายทางชีวิต และทางวิญญาณ คือจิตและสติปัญญา ทรงทำความเกษมเพราะทรงแสดงธรรม ที่เป็นไปเพื่อ สัตว์นั้นๆจะสามารถทำความเกษมให้แก่ตน ทำนองเดียวกับที่พระองค์ทรงกระทำแล้ว คำว่าปวงสัตว์หรือสัมสันทสัตว์นั่น ระบุ เพียงเวไนยสัตว์ ถ้าสัตว์ที่ ไม่อยู่ในวิสัย ที่จะฟังธรรมเข้าใจได้ มันก็ไม่ได้รับความเกษม โดยตรง เอาไว้รับความเกษมโดยอ้อม เวไนยสัตว์ได้ฟังพระธรรมแล้วปฏิบัติ สำเร็จประโยชน์ตามนั้น ก็มีความเกษมได้ โดยตรง ทรงพระพุทธองค์ได้ตรัสแต่สูตรสูตรหนึ่ง เป็นอุปมาเกี่ยวกับฝูงเนื้อที่ หากินอยู่ในป่าใกล้บึงแห่งหนึ่ง พวกนายพรานเขาทำความฉิบหาย แก่ฝูงเนื้อโดยการใส่บ่วงใส่เครื่องดัก เอาเนื้อตัวเมียมาล่อเนื้อตัวผู้เอาล่อเนื้อตัวผู้เอาเนื้อตัวผู้มาล่อเนื้อตัวเมีย ไอ้เนื้อฝูงนั้นก็ไม่มีความเกษม คือถึงความวินาศ ทีนี้มีบุรุษ อีกคนหนึ่ง ซึ่งโดยอุปมานั้นก็หมายถึงพระพุทธองค์ ทรงรื้อ บ่วงรื้อเครื่องดักต่างๆทิ้งเสียหมด ทรงกำจัดเนื้อล่อตัวผู้เนื้อล่อตัวเมียเสียหมด กำจัดอะไรทุกอย่างที่มันจะ ทำให้ เกิดความวินาศแก่ฝูงเนื้อนั้น ในที่สุดเนื้อฝูงนั้นก็ถึงซึ่งความเกษม ตลอดถึงลูกหลานเหลนของมัน นี่อุปมาที่พระองค์ทรง ทำความเกษม แก่ฝูงสัตว์ ทีนี้ยังมีพวก สัตว์ที่เป็นปัทะปรมะ ไม่มีปัญญาแม้แต่จะเข้าใจ พระธรรมนี้ได้ ก็ยังได้รับความเกษมโดยอ้อม อย่างว่าในโลกนี้ยังมีพระธรรมของพระองค์อยู่ โดยอำนาจของ บุคคลบางพวก ทำให้โลกนี้มีสันติสุขหรือสันติภาพ ทีนี้คนที่ไม่รู้เรื่องของพระองค์ไม่รู้จักพระองค์และไม่ได้ทำอะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็พลอยได้รับ ความเกษม อย่างนี้เรียกว่าโดยอ้อม เราควรจะมองไปในทางที่ว่า พระองค์ทรงทำความเกษมแก่ปวงสัตว์นั้น ทรงกระทำทั้งโดยตรงและโดยอ้อม โดยอ้อมนั้นอาศัยหลักที่พระองค์ตรัสว่า ถ้าธรรมวินัยของตถาคต ยังมีอยู่ในโลกนี้เพียงใด สัตว์โลกนี้ก็จะยังเป็นไปเพื่อ ความปลอดภัย ทั้งเทวดาและมนุษย์ ข้อควรปฏิบัติ เกี่ยวกับ พระพุทธคุณข้อนี้ ข้อแรกก็คือทำพุทธานุสติ ให้เห็นชัดว่าพระองค์ทรงเป็นผู้กระทำความเกษม แก่สรรพสัตว์ จริงๆ เรามอง กันได้หลายแง่หลายมุม แต่ว่ามันจะมีแต่บางแง่บางมุมหรือมุมเดียวเท่านั้นนะที่จะจับอกจับใจ ของเราผู้มอง นั่นเราจะมองพระองค์ ในลักษณะไหน ง่ายแก่เราเป็นผลดีแก่เราก็จงใช้ ความหมายในลักษณะนั้น เช่นอย่างในยะนี้ก็คือความเกษม พระองค์ทรงเกษม และทำความเกษม เห็นชัดด้วยปัญญาของเราก็มีความเชื่อความเลื่อมใสในพระองค์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เป็นการรับประกัน ว่าจะไม่ถอยหลังไปจากพระธรรมวินัยนี้ ซึ่งทำความเกษม ข้อสองว่าระลึกถึงอยู่เป็นประจำ ก็คือ ระลึกในการที่จะกระทำความเกษม อย่าปล่อยให้มันเป็นไปตามบุญตามกรรมตามเรื่องตามราว คือตามวิสัยของคนโง่ ระลึกถึงความเกษมเป็นจุดหมายปลายทาง ข้อที่สามที่ระลึกถึงเมื่อมีอันตราย เมื่อเราเป็นไข้ นอนเจ็บอยู่เราระลึกถึงอะไร ถ้ามาเข้าใจว่าทุกคน คงจะระลึกนึกถึงความหาย ใครนอนเป็นไข้อยู่แล้วไม่ระลึกนึกถึงความหายบ้าง คงจะเป็นคนพิเศษ ผิดปกติ ระลึกถึง ความเกษมอยู่เป็นประจำก็เหมือนคนเจ็บไข้ระลึกนึกถึงความหายอยู่เป็นประจำ เราเจ็บไข้อยู่ด้วยโลภะโทสะโมหะ หรือว่าเจ็บไข้อยู่ด้วยความเกิดความแก่ความเจ็บความตายนี่เรียกว่าคนเจ็บไข้ ระลึกนึกถึงความหายคือความเกษมจากสิ่งเหล่านี้อยู่เป็นประจำ ที่ระลึกถึงเมื่อมีอันตรายนั่น ใจกล้าหาญขึ้นมาแน่ใจว่าทางรอดนั้นมันมีอยู่ เหมือนกับว่า หมอที่เราไว้ใจ มีอยู่ และมีความแน่ใจว่าจะช่วยได้ แล้วก็สบายใจทันที บางทีก็หาย ก็ตั้งมากมายโดยไม่ไม่ต้องลงมือรักษาอะไร เมื่อมีความเจ็บไข้โดยเฉพาะทางจิตใจระลึกนึกถึงพระพุทธองค์ ซึ่งทรงเป็นนายแพทย์ ผู้เยียวยาโรค ของสัตว์โลกทั้งปวง สัพพะโลกะติกิจโกสัพพะโลกะติกิจโกสัพพะโลกะติกิจโก ทรงเป็นนายแพทย์ผู้เยียวยาโรคของสัตว์โลกทั้งปวง คือทำความเกษมกับปวงสัตว์ ข้อที่สี่ว่าทำตามพระองค์ คือน้อมนำคุณของพระองค์เข้ามาสู่ตัว ใครมีความเกษม รู้สึกว่ามีความเกษม ขอให้เชื่อเถอะว่ามันมีการกระทำที่ถูกต้อง มันจะเกษมขึ้นมาเองอย่างลอยๆไม่ได้ทุกอย่างต้องมีเหตุมีปัจจัยฉะนั้นเรามีความเกษมเมื่อไรก็ รู้เถอะว่ามันมี การประพฤติถูกต้องตามทางธรรม มีพระธรรมมี พระพุทธมีพระสงฆ์เข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว ก็พยายามทำให้มันเกษมยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยเฉพาะทางจิตใจให้อยู่ด้วยจิตที่ปราศจาก โลภะโทสะโมหะ ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เรียกว่าน้อมนำพระคุณข้อนี้เข้ามาสู่ตน ข้อที่ห้าว่าทำอะไรทูลถามพระองค์ก่อน หมายความว่าอย่างน้อยก็มีสติหยุดระลึกนึกถึงว่านี่ มันเป็นไปเพื่อความเกษมหรือไม่ ถ้าไม่เป็นไปเพื่อความเกษมแล้วก็ไม่ทำแน่นอน จะต้องแก้ไขการกระทำให้เป็นไปเพื่อความเกษมเสียก่อนเสมอ ข้อที่หกว่าละอายเมื่อล้มเหลว คือเขามีชีวิตอยู่โดยปราศจากความเกษม แม้ที่เป็นโดยธรรมชาติ อย่างนี้ก็ ควรจะถือว่า มันเลวร้ายที่สุด พูดภาษาหยาบคายก็ไปตายจะดีกว่า วันหนึ่งคืนหนึ่งไม่มีความเกษมแห่งจิตแม้โดยธรรมชาติ ตามธรรมชาติมันจะมีความเกษมอยู่บ้างตลอดเวลาที่กิเลสยังไม่ได้เกิดขึ้นในจิตใจเพราะเพราะว่าไม่ใช่กิเลสมันจะเกิดขึ้นในจิตใจ เป็นไฟเผาลนอยู่ตลอดทุกวินาที มันมีเวลาที่มันไม่ได้เกิด เมื่อกิเลสยังไม่เกิดก็ยังมีความเกษมโดยธรรมชาติอยู่ตลอดเวลาเท่านั้น จึงเป็นเป็นอันว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก ที่เราจะไม่พบกันกับความเกษมโดยธรรมชาติ ที่เรามันโง่เกินไปไม่รู้จักชื่อไม่รู้จักเรียก ไม่รู้จักทำให้มันเจริญงอกงาม ยิ่งไปกว่าธรรมชาติ ขอให้ทุกคนรู้จักขยายความหมายของคำว่าเกษม โดยธรรมชาติเนี่ยออกไปเป็นความเกษมโดยการประพฤติกระทำตามคำสั่งสอนของพระองค์ เราก็จะ มีความเกษม ถ้าว่าทำไม่ได้ก็พยายามทำ ไม่ต้องท้อถอย แต่ที่จะทำไม่ได้นั่นไม่มี ที่มันมีจริงๆนั่นคือมันมี แต่ความเหลวไหล ไม่สนใจกระทั่งไม่รู้จัก ว่า คำว่าเกษมจากโยคะนั่นคืออะไร แม้ว่าจะได้สวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นเอ่ยถึงคำว่า เกษมจากโยคะอยู่บ่อยๆ โยคะเขโมผู้มีความเกษมจากโยคะ โยคะเขมังมีเป็นความเกษมจากโยคะนี่ว่ากันบ่อยเหลือเกิน ข้อเจ็ดตรวจสอบในลักษณะประเมินผล ว่ามันเกษมมากขึ้นหรือน้อยลง ชีวิตนี่มันล่วงไปวันคืนมันล่วงไปชีวิตนี่มันมีความเกษมมากขึ้นหรือน้อยลง จะได้จัดให้มันมีความ ก้าวหน้าคือมันมากขึ้น แล้วก็จะพบกับโยคะเขมัง คือเกษมจากโยคะนี่ได้ก่อนแต่ที่จะตาย สรุปความว่าขอให้หายใจเป็นความเกษม มีลมหายใจเป็นความเกษม เกษมอยู่ที่ลมหายใจ คือหายใจสะดวกก่อนหายใจคล่องก่อนอย่าให้หายใจขัด ให้หายใจอย่างเป็นความเกษม ทั้งแก่ตนเอง และแก่เพื่อนสัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น พลอยมีความเกษม ขอให้มันมีจิตใจ ในความหมายอย่างนี้ บทช่วยจำของพระพุทธคุณบทนี้มีว่า โอ้พระองค์ ทรงสมญา ว่าเขมกร พระทรงสอน เวนยสัตว์ ตัดยึดถือ เกษมจากสรรพพิษ กิตติระบือ ได้มีชื่อว่าศิษย์พระเขมกร เขมกรแปลว่ากระทำซึ่งความเกษม นี่เป็นสมัญญา ที่มีอยู่ในพระบาลี พระองค์ทรงทำความเกษมเพราะพระองค์ทรงสอนเวไนยสัตว์ให้ตัดความยึดถือ และสัตว์นั้นๆก็เกษม จากสรรพพิษ คือทุกข์ภัยอันตรายทางกายทางจิตทางวิญญาณเหล่านี้เราเรียกว่าพิษคือพิษร้าย เกษมจากสรรพพิษ กิตติระบือ คือกิตติสัทโธอภุคโตอย่างในบทสวดมนต์ ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นในที่นี้พระองค์ทรงเป็นเขมกร หรือเขมังกโร เราทั้งหลายก็ได้ชื่อว่าศิษย์พระเขมกร ทุกๆคนนี่เป็นลูกศิษย์ ของพระเขมกร